มุกมุกมุก
ทำไมวันนี้
วันนั้นอ่ะ
เม็ดมันใหญ่
เขา อืม อืม
นี่ก็ยกได้ก็ยกใหญ่เลย
วันนั้นเออหกแล้วหกแล้วหกแล้วอือหือ วันนั้นพี่นัทอะเอาหม้อเบอร์ใหญ่อะ มุกไปสี่ห้าโลอะ
ไม่แบกเลย
ไม่ได้แบ่งออกหม้อให้ให้ฉันยกคนเดียว แบบหูตึงเลยอะอื้อเลย นี่มุกตักออกจากหม้อ
มันไม่ได้ไม่ได้เพราะมันเหมือนมันมันมันไม่ช่วยอะไรกูเลย
ไม่หกเหรอเมื่อกี้
หกตีเนี่ยปล่อยมันเดี๋ยวแม็กซี่ก็มานอนทับ แล้วก็ติดตัวแม็กซี่ไป มะนาว กินเข้าไปแล้วคอไม่แห้งไงมะนาว มะนาวค่ะ
เขากินแก้กระหายน้ำแก้เจ็บ ขับเสมหะกระหายน้ำแล้วมันมากินแล้วมันจะคอแห้งได้ไงหญิง
อ้าวกินคอแห้งเลยมะนาวต้องกินอีก
มะนาวแพงมาก
กินให้เยี่ยวเป็นกรดอ่ะ
<laughs> พี่เขาเพิ่มฟองนมด้วย
มะนาวขวดก็บ้างนะ เพิ่มฟองนมมะนาวเนี่ย
อืม ใช่ไหมพี่เพิ่มฟองนมมะนาวใช่ไหม <laughs>
หกสิบ
ไม่
เธอกี่แก้ว
สอง
เธอสองแก้วเลยเจ็ดสิบบาทจ้ะ
ใช่ เห็นเวลามันใกล้จะหมด งั้นต้องให้ใช้แกวนออกมาอีกรอบนึงกาแฟ
ผู้ชายกลับไปขอนแก่นยังวะ
จำไม่ได้ เขาบอกเขาไปวันศุกร์อ่ะยัง
เขาไปตัดผมสามวัน
ยืนที่
ขอบคุณค่ะ
รัก
ยาว คิวที่สามสิบสองค่ะ แป๊บนึงนะเสร็จแล้ว ครับ